One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ พบกับเปิ้ลนะคะ ในช่องมิตซูออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลพารถหล่อๆคันนี้นะคะ GT ออโต้ คันนี้นะคะ มาส่งมอบให้กับคุณน้ำนะคะ
ค่ะ
นี่เจ้าของรถตัวจริงอยู่นี่แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาถามคุณน้ำกันดีกว่าค่ะ ว่าคุณน้ำนะคะ รู้สึกยังไงคะกับรถคันนี้ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อืมเออ
พอดีเล็งไว้มาหลายปีแล้ว <chuckles>
เล็งมาหลายปีแล้วใช่ไหมคะแล้วคุณน้ำเจอเปิ้ลจากช่องทางไหนคะ
ใช่ อา พอดีเจอจากเฟซค่ะ เพื่อนแนะนำมาว่า เซลส์ที่นี่แต่งสวย
อืม
แล้วก็แต่งเต็ม <chuckles> ใช่ค่ะใช่
แต่งเต็มเลยจัดให้ถูกใจแน่นอนค่ะแล้วเรื่องการบริการไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างคะ
<chuckles> อา ดีค่ะ ดี ดีทุกอย่างเลย แล้วก็ไวด้วย
ก็คือ ไวนะคะรวดเร็วทันใจมากเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> ค่ะ แล้วอ่าเรื่องการบริการของเปิ้ลล่ะคะ มีการอัปเดตรูปให้ไหม เวลาแต่งเวลามีอะไร
ดีค่ะ ดีค่ะ พี่เปิ้ลคอยรายงานตลอด แล้วก็คอยบอก แต่งอะไรแบบ คือละเอียดมาก
<laughs> คือแจ้งให้ตลอดเนาะว่ามีการแต่งถึงตรงไหนแล้วตรงไหนแล้วมีไลฟ์สดให้ดูด้วย
ชอบ <chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ชอบค่ะ
<laughs> ค่ะ วันนี้เปิ้ลก็พารถหล่อๆคันนี้มาส่งมอบคุณน้ำแล้วนะคะ วันนี้เปิ้ลขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณน้ำมากนะคะ
สวัสดีค่ะ